พ่อใหญ่ปวงบาดนี่มื้อนั้นเราไปยามไส้ไปใส่ไส้ ฝนตกไหมน้ำไหลน้ำขึ้นแล้วก็ไปใส่ไส้แล้วหม่องเล่าเคยใส่เคยได้นั่นล่ะ น้ำมันกำลังมามันกำลังไหลปลากำลังห่าวน้ำไหมแล้ววะแล้วก็ไป เฮ็ดเรียบร้อยจัดแจงแต่งใส่แล้วป้านคู่ใบไม้ปกตามขั้นตามตอนแล้วนั่นละการใส่ไส้สูตรของเรา มาที่จบแล้วก็แปลงปากไส้ทางเขาดีๆงามๆให้ปลามันเข่าแล้ววะเนี่ย เข่าดีบานยังบาดนี่สุกปลาแล้ววะคันแบบนี่ น้ำมันก็ไหลเป็นตะเขาได้ละปลาเขาท่าไว้บาดนี่เบิ่งความเรียบร้อยแล้วมันก็ค่ำพอดีแล้วก็เมียบาดนี่ ตื่นตามาเศร้าแล้วก็มายามนั่นละ บัดมาเห็นมันยุบยับยุบยับอยู่ไส้ติง เบิ่งคักๆแล้วแม่นหมูน้อยหลงแม่บาดนี่หมูป่าดิ มันหลงแม่มันมาจังใดผู้บาดนี่มันมากินใบขาล่างนั่นล่ะคือเบิ่งส่ง มึงบาดนี่ท่านหมูน้อยตัวนั้นว่าท่านเราตาดีเด้หมูป่าคักๆว่าท่านบ่รอดแน่ท่านกูต้องเอาไปเลี้ยงให้ได้ว่าท่าน เฮ้ยบาดนี่ท่าน เราก็ย่านหมูป่ามันแล่นเนาะ มันก็แล่นหนีอีหลีบาดนี่ไล่คุบแล้วบาดนี่มึงจะไปใส่หยุดว่าท่านหยุดว่าท่านไล่กับว่าท่านหมูบาดหยุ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 ดว่าท่านบัดหมูมันสิขึ้นมาบาดนี่ มึงจะไปใส่ยอยอว่าท่านจักเอื้อนจังไดเอื้อนหมูบาดนี่มึงจะไปไหนรอดว่าท่านนี่พวง มา ได้การละบาดนี่ท่าน เราสิเอาหมูไปเลี้ยง เราว่ามันเป็นตาหักพะนะ มาว่าท่านดีใจหลายลงทุนสีกผ้าอีโป้เจ้าของกันแล้วมัด เลื่อมนุ่งหอดผ้าบาดดิมึงเสร็จกูวะเอามันไว้ดิเราเอาใส่กูเอาหามาดักว่าซะในหมูหล่ะว่าท่าน โชคดีมันแต่เศร้าแท้เนาะเมื่อนี่ท่านวู้บายบายพะนะจะเอาก็ผู้ใด ไปน้ำทางแล้วก็นั่งเขาไม่แห้งแล้วเราเมื่อยเราไล่หมู ไม่ไงสีแล้วก็ยางว่าพอดีบาดไว้ท่านไม่หยังนั่นนั่นท่านโอ้ยหมูป่าได้มาตะบุญมองไต้ไส้บุญท่านว้ายมาสร้างว่าแต่ท่านมันได้อีหลีแต่มันมาหากินใบไม้อยู่ไส้ข่อยว่าไล่คูบบ่โลดแล้วท่านเฮ้ยเฒ่าหาไอ้ข่อยก็ลืมสังเกตเฮ้ยยายยายท่านเว้ยบ่ไหวบ่เบิ่งแล้วไปนะ ไปแล้วแล้วก็หัวบาดนี่เฮ้ย จักแม่นอีหยังวะ เฮ้ยบ่เคยเห็นคนได้หมูแต่ที่ละเพิ่นน่ะพอนะ มันแม่นบ้ากับเมาเด้อดิว่าแต่เพิ่นว่าให้เขาเสย ไปบักลาเมียเอาท่านเมียนำทางคนเห็นน่ะว้ายว่าท่านไม่หยังละบาดเจท่านเอา มันหยังกับหมูตัวบ่ฮู้จักหมูสมบ่พะนะย่างไปว่าคนแล้วก็ท่วงหำกันว้าวไม่ได้หยังละนั่นท่านฮะหมูว่าท่าน บ่แม่นท่านแม่นละเนาะไปซะพ่อใหญ่ปวงว่าบ่แม่นอันหอยต้องก้อน แกงไปแกงมาไปโอ้ยหัวมันเพิ่นว่าหัวหมูหมูป่าแกงตอกแรกตอกแรกแหม่โอ้ยนั่นละหัวมันเขาถามหยังเพิ่นก็ว่าแต่เขาทวงหมูได้บาทนี่โอ้ยมันบ่แม่นจังซั่นบ่แม่นจังได๋ก็ไกวตัวคนค้อนมาแหม่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะเพิ่นว่าอันต่ำๆน่ะมาปลายแว่ๆน่ะเพิ่นน่ะเขาทวงหำเพิ่นนะแว่ๆบ่โอ้ยดังมันว่าซั่นดังมันตัวเพิ่นน่ะโอ้ยหอยต้องแลงอยู่งามขาน่ะน่ะนั่นเบิ่งกันน่ะก้มเบิ่งกันน่ะเพิ่นน่ะว่าจะก้มเบิ่งของเจ้าของบาดไสอยู่นี่ว่าซั่นว้ายว่าซั่นหามันก็ ตบปั๊บแล้วหมูแล่นไปแล้วว่าซั่นหลงปล่อยหมูหมูก็หลุดออกมันก็แล่นแล้วว่าเดี๋ยวก็ไล่คุบหมูบาดเดี๋ยว ปลาหำไล่คุบหมูอ้อมไข่หน้าจังหวะไม่จะไปไหนตาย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 โอ้ย